แล้วอยู่กับ Roblox กันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตอนนี้อยู่ใน map ประสบการณ์โรงพยาบาลนะครับ หรือว่า Experience Hospital นั่นเองนะ เฮ้ย คืนแรกว่ะ ถึงมาละอ๋อมีให้เลือกสามคลาส มีพยาบาล มีแพทย์ แล้วก็ตำรวจนะ แต่ว่าเราเลือกได้แค่อันเดียวตอนแรกเนาะ นั้นวันนี้เราเป็นพยาบาลกันก่อนนะครับ เว้ยมีโทรศัพท์นี่ใครอ่ะอ๋อนี่ควีนนี่หว่า มียาสามเม็ด โทรศัพท์ รับปืน อ๋อปืนไม่ได้ต้องเติมเงินอีกปะโท มีเสียงโทรศัพท์ รับโทรศัพท์ก่อนนะ
Welcome and congratulations on getting a job at the Robloxian Hospital.
ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่การทำงานในโรงพยาบาลนะ ครับ
Patients will arrive soon, and your job is to help them by giving them what they request.
คนไข้กำลังจะเข้ามาในอีกไม่ช้านะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนดูแลอย่างดีด้วย
Good luck.
ขอให้ทุกคนโชคดี นี่คือเสียงที่บอสหรือว่าเจ้านายมันโทรบอกเรานะ เขาให้ชื่อว่าเจ้านายนะ ไอคนที่โทรมาเมื่อกี้ เอ้ย
My throat hurts. I'll take medicine three.
My throat hurt ต้องการยาเบอร์สามยาเบอร์สามไปควีน
ขอกินยา ยาเบอร์สามเสิร์ฟได้
เสิร์ฟเลยดิ
Thanks.
เขาเอายาแค่เม็ดเดียวเหรอ
ไม่รู้
โอ้
ไม้ถูพื้น เราควรจะถูพื้น
มามาในห้องน้ำ
แล้วใครมาทำน้ำหกวะ เสียงอะไรอ่ะ อืม เสียงเท้าดังมากท่านผู้ชม ถูพื้นครับ คือเราเป็นพยาบาลเราแบบว่าทำทุกหน้าที่นะ ทั้งถูพื้น ทั้งจัดยา เดี๋ยวเราต้องทำอะไรอีกบ้างเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้ว
My head hurts.
My head hurts ฉันปวด หัว
Give me medicine one.
Medicine ยาเบอร์หนึ่งครับ แล้วเภสัชเภสัชเอายาเบอร์หนึ่งมา
เอาควีนหยิบไม่ได้เลยอันหยิบได้แล้ว
เราคนไข้รออยู่ ไป ไปซะไอ้แว่น
ยาเบอร์ที่หนึ่งมันเป็นสีแดงมันดูไม่ค่อยปลอดภัย
Thanks.
เฮ้ยเฮ้ย
Breaking news!
เฮียตกใจ
Multiple local residents have reported seeing an unknown entity. It is believed to be dangerous around humans.
เฮ้ย
If you think you saw this entity, call nine one one immediately and hide.
เขาบอก เหมือนประมาณว่า มี เนี่ย มีเอ่อ คนไข้หรือคนที่ไม่ทราบเรียกว่าอะไรอ่ะ unknown ก็หมายถึงว่าไม่รู้ว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยกำลังสร้างความน่ากลัวให้กับผู้คนแล้วก็หวังว่าคือตอนนี้มันมีเงื่อนงำอะไรบางอย่างมันเหมือนว่าแบบมัน เกิดเหตุอะไรแบบนี้ขึ้นมาครั้งหนึ่งแล้วนะ
My head hurts. Give me medicine one.
ปวดหัวอีกแล้วเบอร์หนึ่งอีกแล้วครับเภสัชจัดยานิดนึง
เป็นหนูบ่อยเนี่ย ถ้าพ่อสังเกตตรงนี้มันจะมีหน้ากากอยู่
Thanks.
เออเห็นแล้วไม่รู้เอาไว้ทำไม jump scare หน้ากาก jump scare ทำความสะอาดห้องน้ำนี่เหรอ
โอ้โอ้โหนั่นแมลงสาบ
เฮ้ยเหยียบเหยียบ
คือไปเป็นแม่บ้านเถอะ
เออ
เอ้า
ทำทุกอย่างเฮ้ยได้ยินเสียงกระจกปะไม่ได้ยินเสียงกระจกแตกอ่ะเฮ้ยมีไงกระจกแตกมันเกิดอะไรขึ้นเราต้องซ่อมกระจกก่อนนะตอนนี้มีอะไรบางอย่างพุ่งชนแน่ๆนะครับทำให้กระจกอันนี้แตกนะในยาเข้า เพื่อน
My head hurts.
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
Give me medicine one.
ยาเบอร์หนึ่งหน้าตามแปลกๆนะไอ้เนี่ยเป็นคนทำกระจกแตกหรือเปล่าไหนดูซิเอ๊ะบ๊ายบาย
Thanks.
หน้าตา
ทำไมไม่มีใครกินยาเบอร์สองกับเบอร์สามเลยไอ้นี่มาอีกแล้ว
My head hurts.
My head hurts อีกแล้ว
Give me medicine one.
เบอร์หนึ่งอีกแล้วครับ
คือถ้าจะปวดหัวขนาดนี้เอากระบองเพชรไปทุบหัว
ไปเอาเบอร์หนึ่งให้มันไป
เอ้าหยิบไม่ได้อีก
เดี๋ยวเดี๋ยวมันโกรธ
ถ้ามันปวดจะปิดเอากระบองเพชรทุบหัว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันโกรธเร็ว
My head hurts.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงจะ head hurt เลยล่ะ
Give me medicine one.
เอาแล้วคืนที่สองครับท่านผู้ชมคืนที่สองแล้วว่าเฮ้ยความหลอนน่ะจะเริ่มต้นขึ้นในคืนนี้หรือเปล่าหรือยังไงมาอีกแล้ว
My stomach hurts.
My stomach hurts
Can I get medicine too?
ปวดท้องนะปวดท้องเอายาเบอร์สองให้คนไข้หน่อยคนไข้คนนี้มีอาการปวดท้องไปไม่กินอะไรมาไอ้หนุ่มบ๊ายบายตามออกไปดูได้ปะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Thanks.
ยังตกใจเหรอ
My throat hurts. I'll take medicine three.
เบอร์สามครับเดี๋ยวที่มันมาจากไหนไว้คนไข้พวกเนี้ยเนี่ยมันแวบมันจากตรงเนี้ยแล้วพอออกมาดักนอกนอกนอกโรงพยาบาลเนี่ย
คุณรู้นะว่าประสิทธิภาพของยาสามอันนี้คืออะไร
ไปดีกว่านำแต่ขยะออกโอเคต้องเอาขยะไปทิ้งอีกอ่ะ
ใช่
อืมทำทุกอย่างจริงไปเดี๋ยวไปเองอยู่เฝ้านะหรือจะไปด้วย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกินอยู่เปล่า
คือเสียงเท้าดังมากตอนนี้มันต้องมีอะไรมาตุ้งแช่กูหรือเปล่าแล้วคืออย่างมืด เฮ้ยฉันตกใจคนเดินเข้าไป
Stomach hurts.
ปวดท้องอีกแล้วเหรอมึง อ่ะ
Can I get medicine too?
มึงกินข้าวจานเดียวกับไอ้คนเมื่อกี้หรือเปล่าเนี่ยก็เลยท้องเสียกันมาทั้งคู่
แต่ว่าคนเมื่อกี้มันก็เป็นคนเดียวกับคน
เบอร์สองนะ
Thanks.
เฮ้ย
Citizens are reporting that the entity continues to terrorize people.
ตกใจ มีข่าวอีกแล้ว
Multiple murder incidents have been tied to this entity.
มี คนบางคนยังลอยนวลอยู่นะครับ ตอนนี้ก็
It is very aggressive.
เกิดมี
You should not approach it at any cost.
มีคนหายนะ ให้ทุกคนระวังตัวไว้ด้วย
My head hurts.
อ่านี่ปวดหัวแล้วเมื่อกี้มึงปวด ท้อง
Give me medicine one.
เดี๋ยวมึงปวดหัวเดี๋ยวมึงปวดท้องเอายังไง
ถ้าจะขนาดนี้ไปโรงพยาบาล
เออก็เนี่ยโรงพยาบาลนี่ไงเฮ้ยให้กวาดพื้นอีกแล้ว
ไปเอาไม้กวาดก่อน
เฮ้ย นี่มันอารมณ์เหมือนคลินิกอะไรเงี้ยไม่ใช่เหมือนไม่เหมือนโรงพยาบาลเท่าไหร่นะ
มันเป็นคลินิกค่ะ เพราะว่าโรงพยาบาลน่าจะใหญ่กว่านี้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณได้เป็นตำรวจหรือว่าสัตวแพทย์อาจจะมีด่านใหม่ๆ
เราดูไม่เหมือนพยาบาลอย่างยิ่งเลยเฮ้ยได้ยินเสียงป่ะได้ยินเสียงป่ะ ได้ยินเสียงป่ะ โยนนกที่ตายแล้วอะไรของมึงวะเนี่ย เฮ้ย แล้วคือภาษาไทยเขียนควายกระบะคืออะไรวะ
ใช่
เลยไปทิ้งเลย เวียไปทิ้งสิ เขาทิ้งถังขยะไม่ใช่หรอ
ตรงไหน
ก็ออกไปข้างนอกให้ไปด้วยปะ ไปไปเป็นเพื่อน เผื่อมีตัวอะไรมาได้เอาไม้กวาดตีหัวได้ เฮ้ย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 
ควีนเจอควีนเจอเหมือนฆาตกรที่เขาใส่หน้ากากอันนั้นที่อยู่ในห้องอะ
ตรงไหน
ถังขยะ
บ้าจริงอ่ะ
จริงที่หมุนอยู่ในห้องเอ้าลูกค้ามา ขอยาเบอร์ที่
จริงเหรอฆาตกรอยู่ในห้องเหรอ
ควีนเห็นว่าเขาใส่หน้ากากเหมือนกับ หน้ากากในห้องอะ
My head hurts.
เนี่ยอันเนี้ยที่เขาใส่อยู่
Thanks.
อันนั้นน่าจะมีอะไรเกี่ยวข้องกัน เนี่ย
เราควรหยิบใส่ป่าวะ อย่าพึ่งเลย มาอีกแล้ว
My head hurts. Give me medicine one.
เบอร์หนึ่งอีกแล้วครับ
คนนี้ปวดหัว
มีห้องอะไรอ่ะ เฮ้ยทะลุมาได้เลยอ่ะ อ้าวเราหยิบไฟฉายเอ้ามีไฟฉาย โธ่ คือเราสามารถ
My head hurts.
เดินทะลุได้เอาผู้หญิงมา
Give me medicine one.
แต่เสียงเป็นผู้ชายว่ะ
เขาเป็นกิ๊กไง
อ๋อเราเดินทะลุได้ทุกห้องเลยว่ะจริงๆเราอาจจะเป็นภูตผีวิญญาณหรือเปล่าที่สามารถเดินทะลุห้องได้จริงๆเราคือ ดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในคลินิกนี้นั่นเอง
โอ้
ไอ้หนู
หนูเต็มเลย
โอ้ฆ่าไงอ่ะ
กดตัวหนู หนูเต็มเลย
เอาไม้ตีเอาไม้ตี หอนออูหอนออูเต็มเลย ฆ่ายังไงวะ
กดกดไปที่ตัวหนู
กดแล้วมันไม่ไป ไม่เห็นไปเลยเดี๋ยวก่อนต้องเอาอุปกรณ์มาตีเปล่า เอาได้แล้วต้องต้องไม่ถือของเว้ย ไม่ถือไม้ไม่ถืออะไรสักอย่าง หอนออูมึงจะออกไปไอหอนออู
ทำไมฟินกดไม่ได้เนี่ย
ไม่ได้เหรอเขากดเองไม่เป็นไร
ชีหมดแล้ว ขาว
The entity is still on the loose.
ตกใจทุกทีเลยทีวีบ้าเนี่ย
Many mass murders have occurred and law enforcement has not been able to locate it. It appears to roam around hospital areas, so if you live near one, please try to find somewhere safe for now.
อ่านก่อน บอกมีฆาตกรโรคจิตอาจจะป้วนป้วนเปี้ยนเพศพ่านอยู่แถวโรงพยาบาลโปรด ระวังด้วย
My throat hurts. I'll take medicine three.
ป่วย
สามครับ
ป่วยแล้วจ้า
ขอดูหน้าหน่อยสิ เวียนบีบไฟฉายเตรียมไว้ที่เผื่อต้องใช้ เนี่ยไฟฉายอยู่ห้องนี้ไปเอามา
Thanks.
ไม่มีไฟฉายแล้ว
เฮ้ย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  เฮ้ยเชี่ย
My stomach hurts. Can I get medicine too?
เขาเปิดขอเบอร์สอง
เฮ้ยคุยเมื่อกี้มันมีเสียงคนร้องเว้ย ยังไม่ได้ยินน่ะเพียงไม่ยอมใส่หูฟังเห็นไหม ที่มีเสียงคนร้องแบบอ้าแบบเจ็บปวดมากน่ากลัวมาก
Thanks.
นี่ทำไงดี เฮ้ยมีคนทุบมีคนทุบ มีคนทุบประตู ไปเปิดหน่อยดิ
อุ้ยเฮ้ยทำไมวันนี้เขาว่ารันนะ
หนีเขาบอกให้หนี
ทำความสะอาด โอ้เดี๋ยว ไม่มีใครอยู่ในห้องนี้นะ
ใช่นั่นน่ะสิ คือมันมีเสียงคนร้องเว้ยที่พ่อบอกอ่ะ ไม้ถูพื้นดิ อ๋อใช่ไม้ถูพื้นหายว่ะ โอเคโอเคใช่ไม้ถูพื้นหายนะ งงนาน เฮ้ย เชี่ยชอบมีเสียงอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อุ้ยพ่อ
เฮ้ย เอาไงอ่ะ เฮ้ย มันแวบไป แล้วมันแวบหายไปแล้ว
My throat hurts. I'll take medicine three.
โอ้ย
เฮ้ยนี่หน้ากากนี่มันต้องแบบมีวิญญาณอะไรแน่ๆเลยว่ะเดี๋ยวก่อนไอ้นี่มันยาวๆอะไรเบอร์สาม
ไม่ต้องเอาเบอร์สี่นะ
เดี๋ยวมันต้องมีคนมาขอยาเบอร์สี่แน่เลยว่ะใช่ปะ
Thanks. My throat hurts.
มันจะเป็นเหมือนเซตเบอร์เกอร์ ไม่ได้นะ
I'll take
เอ้า
My head hurts.
ยาเบอร์ที่สามแล้วช่วยฉัน
Give me medicine one.
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เอาเบอร์หนึ่งโอ้ยเหรอ
เนี่ยไอเนี่ยมันต้องมีอะไรแน่เลยหน้ากากเนี่ย อีหน้ากากเนี่ยมันแบบว่ามันมี
Thanks.
พ่อเห็น
เชี่ยเปิดไฟเร็ว เชี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหแล้วเราต้องไปตรงเมื่อกี้ที่พ่อเห็นรถจอดอะ ดูเหมือนว่าไฟจะดับลงนะครับเราต้องเอาไฟฉายเพื่อไปรีสตาร์ทเครื่องกำเนิดไฟฟ้า
จะไปกับพ่อเพราะคุยสุขมันปลอดภัย
ใช่มันต้องไปด้วยกันอยู่แล้วแหละตอนนี้นะครับ
มันมองไม่เห็นอะไรแล้วอ่ะ
แล้วเปิดไฟสิ เปิดไฟฉายหรือยังปะโท มาเร็ว
โอเค คือคิดว่ามันไม่ใช่ฆาตกรแล้วมันเป็นผี
เออดิฆาตกรบ้าอะไรหายตัวได้วะ
คืออารมณ์เดียวกับแซนเบอร์เกอร์เลยแต่ฆาตกรหน้าไม่เหมือนกัน
เฮ้ยน่ากลัวเอ้ย
เพราะรถสีเหลืองมันไม่
นี่ไง อ๋อมันไม่ใช่รถมันเป็นเครื่องปั่นปั่นไฟฟ้า
แต่ว่ามันไม่ใช่สีเหลืองนะพวกงงไง
โอ้ยแล้วปั่นช้าจังเลย ดูดูรอบๆด้วยดูรอบๆหน่อย วิ่ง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  วิ่งเร็ววิ่งเร็ว เฮ้ย
ตายอ่ะ
เฮ้ยมันวิ่งว่าควีนเมื่อกี้อ่ะ เฮ้ยมันเอาศพควีนมาทิ้งไว้ด้วยดูดิ โอ้โหมันฆ่าหันศพแล้วเอามาโยนทิ้งไว้ดูดิ เฮ้ยเชี่ยตกใจ
My throat hurts.
โอ้ย
I'll take medicine three.
น่ากลัว กว่าใจเบอร์เกอร์เนี่ย
วีคืนสี่แล้วเนี่ย
พ่อคือพี่ตกใจมากอะ
ปิดไปก่อนเดี๋ยวแบนหมด
คือพ่อบอกว่าหนีหนีใช่ไหมคือไม่รู้ว่าหนีอะไรคือก็เลยหนีตามพ่อไงแต่พี่แค่เดิน
ก็เพราะควีนไม่ใส่หูฟังเว้ยมันบอกว่าให้หนีเว้ย ไม่กวาดเหรอ
พี่ตกใจอ่ะ
ตกใจดิ แล้วพอหันไปเห็นอีหน้ากากเอาวิ่งไล่ควีนอยู่ไง
อารมณ์เดียวกับไซเบอร์เกอร์แต่ว่าอันนี้น่ากลัวกว่า
น่ากลัวกว่าเพราะมันแบบว่ามันแบบ บรรยากาศมันเงียบอะ แล้วมันชอบมีเสียงอะไรมาหลอนๆเว้ย
คือเพื่อนตกใจ
My head hurts.
เฮ้ย แค่อีกคนโผล่มานี่ ก็ตกใจ
Give me medicine one.
แล้ว
คือโซ
Thanks.
เอาอีกแล้ว ขายเฮ้ย
It is safe now.
ทำไม
The entity is gone.
ทำไมนักข่าวเป็นอย่างนี้
It is no longer a threat. You may roam as you wish.
โอ้นักข่าวหน้าดำไปแล้ว
My throat hurts.
เฮ้ย คือ
I'll take medicine three.
คืออีกคนเมื่อกี้มาบอกว่าสถานการณ์ปกติแล้วครับไม่ต้องกลัวแล้วอะไรแบบเนี้ยเราสามารถใช้ชีวิตปกติได้แต่
Thanks.
ไอตัวที่มาพูดอ่ะ มันไม่น่าจะปกติเท่าไหร่นะ
My head hurts.
ทำไมหน้าเขาดำอ่ะ
Give me medicine one.
คิดว่าไม่ปกติ
คือถ้าใส่หน้ากากมาแต่มาบอกว่าสถานการณ์ทุกอย่างปกติมันน่าเชื่อไหมล่ะ
Thanks.
เฮ้ย
อุ๊ย
เชี่ย มันมีเสียงอีกแล้วว่าเสียงอะไรไม่รู้ว่า
ไม่อยากไปตรวจสอบ
ไม่อยากตรวจแล้วอยากออกเกมไปเลยอ่ะเฮ้ย
เห็นว่าหน้ากากนี้มีอาถรรพ์แล้วล่ะ
หายเลย อะไรวะเนี่ย อย่านะ ปืนมายิงมันอะไรเนี่ย
My stomach hurts. Can I get medicine too?
แต่ว่าไม่มีใครมาขอเบอร์สี่
เอาปืนมายิงแม่งเลยได้ไหมเนี่ย
Thanks.
เกมนี้น่ากลัวมาก
นำขยะออกไปทิ้งอีกแล้ว
คือขยะมันวับมาเหรอ ทิ้งบ้านมันต้องมีอะไรไม่ไหวหรอ
ว่าตอนนี้
ฟูไซส์มังกว่า
เฮ้ยเปิดไฟฉายก็ไม่ได้เดี๋ยวช้าอันนี้ไปเร็ว ไปแล้ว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  เฮ้ย
เฮ้ย
เชี่ยเลย
โอ้ย
เฮ้ยมันมึงเลือกสีเขียวว่า เอเลี่ยนเหรอ ต้องทำไงเนี่ย
ฉันต้องเอาปืนนะ
เอาปืนไม่ได้
เพราะเราต้องโทรเรียกหนึ่งเก้าหนึ่ง
หาชแนลเปิดเซฟอะไรของมึง อย่านะมึงอย่ามานะตีนะ อย่านะกูตีนะ เสียงอย่างน่ากลัวมันจะมีเสียงตุ๊กติ่งตุ๊กติ่งตุ๊กติ่งอะไรก็ไม่รู้เว้ย มาสิ
I am heading to Robloxian Hospital.
วันนี้นักข่าวน่าจะตายไป
Will you run or hide?
แล้ว
มันบอกมันกำลังจะมาหาเราสามสิบวินาทีจะแอบหรือจะวิ่งหนีกูทำไงดีวะแอบปะ แอบหรือหนีแอบหรือหนี เชี่ยแอบที่ไหนดีอะ โหไม่มีที่ไหนให้แอบเลยอะ หนีแล้วหนีไปไหนได้วะ
ในห้องน้ำอ่ะในห้องน้ำมีลูกตั๋วอยู่ให้เราแอบในห้อง
แอบนี้เหรอ เออแอบนี้แหละ เย้แปดวิเหรอ
<laughs> เข้าอย่างตัวเองก็อยากเข้า
เบาเบามันได้ยิน เชี่ยมาเคาะประตูว่ะ เชี่ยมันมาเคาะประตูเว้ย เชี่ยรอด เชี่ยรอดเฉยเลยอะ
พ่อคือฟีไม่กลัวผีนะกลัวพ่อนี่แหละ
เชี่ยน่ากลัวจริงคือควีนต้องได้ยินเสียงมันเว้ย มันแบบกำลังมาแล้วก็แบบมีเสียงเคาะประตูแล้วแบบมันหาเราว่า
พ่อ
เชี่ยชนะเฉยโอเค เฮ้ย โอเคสนุกมากครับสำหรับเกมนี้นะ Experience อะไรนะ ประสบการณ์โรงพยาบาลหรือว่า Experience Hospital นะครับก็สนุกดี นะ
คือเจ๊
ประมาณนี้มันคงมีวิธีเล่นหลายแบบแล้วก็มีวิธีจบหลายๆแบบเนาะใช่ปะ
ตักเลยอ่ะ
เพราะว่ามีทางให้เลือกเนาะแล้วก็ซีรีส์เดี๋ยวพบกันต่อในซีรีส์ของประสบการณ์หลอนอื่นๆเนาะแล้วก็สำหรับวันนี้ผมกับน้องควีนก็ขอลาไปก่อนนะครับติดตามชมคลิปถัดไปได้นะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนดิ
บ๊ายบาย
มองเรา